พ่อท่านคล้าย จันทสุวัณโณ วัดพระธาตุน้อย วัดจันดี ตำบลช้างกลาง อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช คนเราเกิดมาย่อมมีดีและมีชั่ว อันเป็นของคู่กันสิ่งหนึ่งที่จะต้องกระทำให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง เพื่อประเทศชาติ ญาติ วงศาคณาญาติร่วมโลก จะอยู่ได้อย่างเป็นปกติสุข ก็ต้องมีการรู้จักรับผิดชอบชั่วดี ใครมีหน้าที่อะไรก็ของใครของมัน อีกอย่างหนึ่งทุกคนเกิดมาในโลกนี้แล้ว ทุกคนก็มีโอกาสทำชั่วได้ ก็ควรหาโอกาสเสริมสร้างความดีเอาไว้บ้าง ท่านพระครูกราย อาจารย์ของอาตมา ฉัน เคยพูดไว้อีกว่าพระสงฆ์ทั้งหลาย นั้น ท่านบวชเข้ามาก็เพื่อสร้างความดี มีศีล มีภาวนาทำให้เกิดสติปัญญา คนทำความชั่วนั้น ก็เพราะไม่มีสติ ไม่มีปัญญา จึงเป็นเหตุให้ไปก่อทุกข์ภัยมาสู่ตนเอง พระอาจารย์ฝ่ายกรรมฐานทั้งหลายและอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณ ท่านสร้างแต่ความดีทั้งสิ้น ดังนั้นเราทั้งหลายก็ควรทำความดีกันได้แล้ว